ชมรมรักเสียงเพลงและชมรมรักลีลาศจังหวัดจันทบุรี ได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รวมพลคนรักเสียงเพลงและลีลาศ โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสนุกสนานค่ะ ค่ำวันนี้ที่บ้านสวนหินชมรมรักเสียงเพลงและชมรมรักลีลาศจังหวัดจันทบุรี ได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รวมพลคนรักเสียงเพลงและลีลาศ โดยมีนายเกรียงเดชเข็มทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในงาน และมีสมาชิกและผู้ที่รักในเสียงเพลงและลีลาศเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก งานรวมพลคนรักเสียงเพลงและลีลาศนั้นได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์ของผู้รักเสียงเพลงและลีลาศและได้ร่วมกิจกรรมด้วยกัน ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสนุกสนาน โดยมีนักร้องผลัดกันขึ้นไปขับร้องบทเพลง และมีการเต้นลีลาศในจังหวะต่างๆ นอกจากจะมีนักร้องจากชมรมคนรักเสียงเพลงผลัดกันขึ้นร้องเพลงแล้ว ยังมีนักร้องชื่อดังในอดีตมาร่วมขับร้องบทเพลงอีกด้วย อาทิเช่น ชรามเทพชัย ที่มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงคือบทเพลงฐานะนอนรัก และอุมาพรบัวพึ่ง ที่มีผลงานที่สร้างชื่อเสียงอย่างเช่น หนึ่งหญิงสองชายเป็นต้น